สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อคนที่คุณนึกถึงชีวิตเค้าเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ เรามาแอบส่องดูชีวิตเขากันดีกว่าว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random แล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ ก็คือไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าตรงก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ตรงกับชีวิตของคุณ แต่ถ้าไม่ตรงก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะว่าคนดูมากมายเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างได้นะคะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง Strength Six of Wands <clears throat> Five of Swords Ten of Wands ชีวิตของเขาในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่า เอาจริงๆก็คือก็มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้วุ่นวายขนาดที่แบบ ไม่ถึงกับขนาดที่เขาจัดการไม่ได้อะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีความลักษณะมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำที่ดี คนคนนี้ เป็นถ้าสมมติเป็นหัวหน้าคนหรือว่าเป็น ตำแหน่งสูงๆ เป็นผู้บริหารอะไรแบบเนี้ย จะเป็นผู้บริหารที่ดีมากๆคนหนึ่งก็คือมีทั้งแบบพระเดชพระคุณ เป็นคนที่แบบ คุมคนอื่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ การดุด่าหรือว่า คำพูดอะไรที่รุนแรงอะค่ะ แต่เขาจะมีวิธีการที่แบบเขาเอาลูกน้องอยู่ คือ เวลาจริงจังก็จริงจัง ชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบว่าหยาบคายแบบชี้หน้าด่าอะไรแบบนั้น ไม่ใช่อารมณ์นั้น แต่จะเป็นเจ้านายที่ดีคนหนึ่ง เป็นเจ้านายที่ลูกน้องให้ความรักแล้วก็เคารพ มากกว่าที่จะกลัวนะคะ แต่เขาอ่ะมีบุคลิกของความเป็นผู้นำมีความน่าเกรงขามมีความที่แบบว่า ทำให้คนอื่นเชื่อถือได้คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีพลังงานตรงนั้นอยู่ในตัว ไม่ใช่เป็นคนที่ดุแบบไม่มีเหตุผล ถ้าจะดุก็คือ ดุในเรื่องที่จำเป็นต้องดุ เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดตรงๆ อธิบายปัญหามันเป็นอะไรยังไงกับลูกน้องกับหรือกับคนอื่นๆก็ตามนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะกับลูกน้อง กับใครก็ตามที่สมมุติว่ามีความคิดความอ่านอะไรที่แบบขัดแย้งกัน มีทัศนคติอะไรที่ไม่ตรงกัน เขาจะ อธิบายในส่วนของเขา ความคิดความรู้สึกของเขา เขาคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ คนอื่นคิดว่ายังไง อย่างเงี้ยก็แบบเหมือนแบบแชร์กันได้ รับฟังได้ แต่ก็คือไม่ใช่คนที่ยอมคนสักเท่าไหร่ ไม่ใช่คนยอมคน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีจุดยืนของเขา ถ้าเขาเห็นว่ามันไม่ใช่ เขาคิดอีกแบบนึง เขาก็จะแสดงจุดยืนของเขาออกมา แล้วก็โอเค หลังจากนั้นอาจจะมา discuss กัน อาจจะมาแบบคุยกัน ว่า ความคิดของใคร ใครถูกใครผิด หรือว่า เอามา ปรับปรุง เอามาแบบว่าจูน มาตรงกลางได้ไหมอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคนคนนี้ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนแข็งขนาดที่แบบว่าไม่ยอมใครเลยอะไรแบบเนี้ย เขาเป็นคนที่ก็มีเหตุผลอยู่นะ เขาเป็นคน รับฟังอยู่เหมือนกัน แล้วก็ชีวิตช่วงนี้ของเขาเนี่ยเหมือนกับว่างานเยอะนะคะ งานเยอะเหมือนกัน งานเยอะงานยุ่ง แต่เขาเอาอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะแบบว่าได้ขยับขยาย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่า ได้งานอะไรที่ เหมือนได้โชว์ศักยภาพหรือโชว์ความสามารถของเขามากขึ้นนะคะ โอเค ชีวิตช่วงนี้ก็ ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นอกจากงานยุ่งงานเยอะ แล้วก็ปัญหาที่เข้ามาจุกจิกจุกจิกเนี่ยเขาก็จัดการได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ทีนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะ Eight of Wands Page of Swords Three of Swords Nine of Swords ดูเหมือนคุณกับเขาจะมีปัญหาอะไรกันอยู่เนาะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน มีปัญหาขัดแย้งกัน บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูด หรือการกระทำอารมณ์ที่ ใจร้อน อาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ใจร้อน แล้วก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ แล้วทีเนี้ยถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงคุณสำหรับเรื่องของคุณในเรื่องของความรักเนี่ย เขาเองเขาก็รู้สึกเสียใจนะ เขาก็เจ็บปวดเห็นไหมคะสามดาบ เขาก็เสียใจ เขาอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่เป็นคนที่ใจร้อน แล้วชวนทะเลาะ เหมือนมีคนหัวร้อนนะคะ อารมณ์มันเหมือนแบบ เหมือนมีใครสักคน ไม่คุณก็เขา แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเป็นเขา เหมือนเขาจะหัวร้อนอะแล้วเขาก็แบบชวนทะเลาะ แล้วเขาตอนเนี้ยเขาก็มาเสียใจเอง มา รู้สึกเสียใจ รู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดที่ทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวดที่พูดอะไรแรงๆออกไป พูดแบบไม่ทันคิดอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็แบบ เหมือนเขาแอบส่องคุณอยู่เหมือนกันนะ เหมือนเขาก็แบบ รอดูทีท่าท่าทางว่าคุณแบบหายโกรธเขาหรือยังอะไรแบบเนี้ย อยากพูดคุยเหมือนกันนะ อยากติดต่ออยากไปหาเหมือนกัน ดูซิแล้วเขา ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึง คิดถึงนะคะ เห็นไหม จริงๆด้วยอ่ะ เป็นเขาเนี่ยแหละ เป็นตัวเขาเนี่ยแหละ ที่ทำอะไรผิดกับคุณ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเป็นในเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อน ความใจร้อนของเขา หรือไม่ก็เป็นคำพูด ที่รุนแรง อาจจะพูดออกมาโดยไม่ตั้งใจหรืออะไรสักอย่าง เป็นตัวเขาที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นเขาที่ทำอะไรบางอย่างผิดกับคุณ แล้วเขาก็แบบ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ แล้วก็แบบอยากจะขอโทษ อยากจะกลับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนไถ่โทษตัวเองอ่ะ เหมือนสำนึกผิด สำนึกบาป <laughs> อยากกลับมาขอโทษ Nine of Cups นั่นไง จ้ะ อยากมาขอโทษ อยากมาขอโอกาส อยากมาเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ครั้งนี้จะไม่ทำผิดอีกแล้วนะ อะไรประมาณนั้นนะ บอกว่า ขอโทษนะ ฉันปากไม่ดี ฉันจะไม่พูดแบบนั้นอีกแล้ว ฉันจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว ฉันจะไม่หัวร้อนอีกแล้ว อะไรแบบเนี้ย เนี่ย เหมือนแบบ กลับมาครั้งนี้เย็นลง เห็น ถ้ายังจำไพ่ชุดเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ได้จะเห็นว่ามันจะมีแต่ไพ่ที่บ่งบอกถึงความใจร้อนนะคะ ไพ่ดาบออกมาเต็มเลยเนาะ มีไพ่ดาบ มีไพ่ไม้เท้า ความใจร้อน ความรุนแรงอะไรแบบเนี้ย ดูแข็งกร้าวอะ แต่พอมาไพ่ชุดเนี้ย เห็นไหม soft ลงแบบ <laughs> soft ลงแบบเหมือนแบบหน้ามือหลังมือเลยอะ เหมือนสำนึกผิดแล้ว รู้ตัวแล้วว่าผิดอะ คิดถึงไหม คิดถึง คิดถึงอยากกลับมาหา อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาแก้ตัว สำนึกผิด อยากมาแบบ คราวนี้กลับมาคืออยากทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารักน่ารักนะคะ ดูโทนสีแตกต่าง แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเมื่อกี้เลย แล้วถ้าเป็นไปได้ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม Knight of Swords Six of Pentacles The Empress Five of Swords เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไม่ยอมแพ้คืออะไร หมายความว่าต่อให้คุณโกรธเขายังไงงอนเขายังไงเนี่ย เดี๋ยวเขากลับมา เดี๋ยวเขากลับมาง้อคุณ เขามีวิธีของเขาแหละ ใช้ทั้งพระเดชพระคุณ ก็ ทั้งง้อทั้งตื้อทั้งอะไรต่างๆ มาทั้งแบบ ใจดีนะคะ มาแบบว่าอาจจะมีของกำนัลมาฝาก มีของมาให้ มาทำตัวดีๆ มาแบบ มามีทั้งไม้อ่อนไม้แข็งอะนะคะ ที่เขาจะกลับเข้ามา ก็ยังคงมีไม้แข็งอยู่นะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาก็อย่างที่บอกอะเขาไม่ใช่คนที่ยอมใครอะไรมากมายอะแต่ว่า ก็ไม่ได้ว่า ก้าวร้าวอะไรขั้นนั้น กับคุณเขาก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ กับคุณเขาก็เป็นอย่างนั้น เขาก็มีทั้งไม้อ่อนไม้แข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่ใช่แนวแบบอบอุ่นหรือหวานอ่อนโยนอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่ใช่สาย hardcore ขนาดนั้นเหมือนกัน แบบผสมผสมกันไปอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณแบบ ไม่ สมมติอันนี้ <laughs> ไม่ได้ว่านะ แต่บางคนน่ะ สมมุติเขามาง้อแล้วแบบได้ใจทำตัวงี่เง่าง้องแงงแบบ เยอะอะทำตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบไม้แข็งเหมือนกัน หรือบางคนก็แบบว่า ทำเป็นแบบว่า ยังไงล่ะคือใจอะ ใจอ่อนแล้ว ใจอ่อนแล้วแต่ว่ายังเล่นตัวอยู่ อยากให้ง้อมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบ เล่นตัวนักใช่ไหมอย่างนี้ต้องใช้ไม้แข็งอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะมาไม้อ่อนก่อนนั่นแหละนะคะ ไม้อ่อนมาพูดคุยดีๆ มาทำตัวดีๆ แต่ถ้าแบบคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> อาจจะมีไม้แข็งบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ยังไงเนี่ยเขาก็อยากจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า คุณยังเป็นที่สุดในใจของเขานะ คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขานะ ไอ้ที่เขากับคุณเคยทะเลาะกัน เคยมีปากเสียงกันอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆอ่ะเขาเสียใจ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกผิดที่ทำให้คุณเสียใจ แล้วคุณเดินหันหลังจากเขาไปอ่ะ คุณเห็นไหมมันเหมือนแบบ เนี่ย เขาแอบมองตามคุณอยู่ เหมือนคุณแบบ พอและไม่เอาละทิ้งดาบเดินหนีไป เขาก็มองตามอะไรแบบเนี้ย คือเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาเสียใจ แล้วเขาก็อยากจะขอโทษ อยากจะกลับมา อยากจะขอโอกาสแก้ตัว เขาก็ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่นะ อะไรอย่างนี้นะคะ มาดูให้ข้อความกันดีกว่า อุ๊ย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  You don't know me well enough เธอไม่รู้จักฉันดีพอ เธอยังไม่รู้จักฉันดีพอ นี่ I'm gonna die ฉันกำลังจะตาย ใกล้จะตายแล้ว เจ็บปวดนะคะ ทุกข์ทรมาน เสียใจ Perhaps I was expecting too much บางทีฉันอาจจะคาดหวังมากเกินไป ดูเหมือนคุณสองคนมีปัญหาอะไรกันแน่ๆ นั่นแหละนะคะ ยังรู้สึกถึงอารมณ์ที่ยังมีความคุกรุ่นอยู่นิดๆนะ เหมือนยังไม่หายเคืองสักเท่าไหร่ We are so far away but our hearts are together ถึงเราจะอยู่ไกลกันแต่ว่าหัวใจเราใกล้กันนะ Please don't leave me ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ I'm sorry ฉันขอโทษ จริงๆด้วย จริงๆด้วย ทะเลาะกันนะ ขอโทษ You are my sunshine เธอเป็นแสงสว่างเป็นดวงตะวันในใจของฉัน I wish you were here ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้จังเลยอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้อความที่เขาฝากมาถึงคุณ ชีวิตของเขาช่วงนี้เนี่ย ถ้าเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะ ถ้าคุณเป็นห่วงเขาอยู่ ชีวิตส่วนตัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นดี คือเขาเอาอยู่ เขาเอาอยู่ เขาเก่ง เขาจัดการได้ แต่ปัญหาที่มีตอนนี้ก็คือปัญหากับคุณนั่นแหละนะคะ ที่เอาไม่อยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาเองแหละนะคะ เพราะว่ายังไงเขาบอกแล้วนะคะว่าเขาไม่ยอมแพ้หรอก เดี๋ยวเขากลับมาง้อคุณ เดี๋ยวเขาจะกลับมาง้อคุณแน่นอนนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ